สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับงวดที่แล้วนะครับก็ยินดีด้วยนะครับใครที่เป็นแฟนๆ FC ตัวยงเม็ดเดียวคู่เดียวนะครับ73นะฮะตรงๆเน้นๆเลย3ตัวเกือบแตกนะครับเนาะมือนะครับเสียดายนะ3ตัวแต้มเดียวเองนะครับเนาะอ่ะนะครับก็มาดูในสูตรกันนะครับสลับไปที่ในคลิปนี้นะครับสูตรนี้ก็ตัวเด่นก็ยังมาอยู่เนาะนะครับเนาะนะครับในตำแหน่งตรงเนี้ย ซึ่งมันไปคล้ายกันกับงวดก่อนเนาะ มันก็มานะครับมามี7ในหลัก10อยู่เนาะเนี่ย ผมก็จับใน7เน้นๆ7ด้วยก็เพราะสูตรนี้แหละนะครับเนาะอ่ะในคลิปนี้ก็จะมาดูใน3สูตรนะครับสูตร3ตัวนะครับเนาะถ้า วันนี้ไม่มานี่ก็เดี๋ยวต้องลองสูตรใหม่นะครับเนาะอ่ะ แล้วก็สูตรนะครับ สูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ สูตรเลขวิ่งตัวเดียวนี่ก็0นะครับเนาะ ก็เข้า มาหลายงวดแล้วเนาะนะครับ4งวดติดก็ต้องมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสลับปะปนกันไปนะครับแต่0ก็มีเนาะ0ไปออก6ตัวเนาะเป็น30นะครับแล้วก็3สูตรนี้ก็ลงงวดที่2นะครับเนาะก็ยังถือว่ามันยังมาในตัวเด่นอยู่นะครับยังมีในเด่น3นะเพราะว่ามันชนกันนะในหลัก10กับหลักหน่วยนะครับอ่ะมาดูกันแล้วกันนะครับเนาะอ่ะมาดูในสูตรไหนกันก่อนนะครับ สูตรนี้กันก่อนเลยนะครับเนาะนะครับก็ผลในงวดที่แล้วนะครับ ใครถูกเลขมาเนาะนะครับงวดที่แล้วนี่ ใครถูกก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยเด้อใครถูกหวยนะครับเม้นต์มางวดนี้ก็ขอให้ถูกกันอีกนะครับเนาะหรือใครไม่ถูกก็เม้นต์มาได้นะครับให้กำลังใจกันได้นะครับเนาะอ่ะ305473นะครับ305473เนาะก็มาในเด่น3มี3นะครับมาดูสูตรนี้กันเลยนะครับว่าคำนวณกันยังไงนะครับ3 3 0 5 4 7 3เนาะมันน่าจะออกเป็น4 5 7 3เนาะไม่งั้นก็ได้3ตัวแล้วโอ้ยสลับกันแบบให้เสียดายเนาะ อ่ะโอเคนะครับหาในตัวเด่น2ตัวกันก่อนนะครับเราก็จะนำในที่ในหลัก แสนหมื่นพันนะครับจับบวกกันแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่7นะครับ3บวกกับ0ได้3นะครับ3บวกกับ5ได้8นะครับ8บวกกันกับเลขคงที่7เนาะเนี่ยบวกกันต้องไปบวก7ด้วยนะครับ8บวกกับ7เป็น15 งวดก่อนเป็น3มาเพิ่มแต้มนะครับจาก5ก็จะเป็น6ก็แสดงว่าในงวดนี้จะมีเด่น5เด่น6นะครับส่วนตัวที่จะมาจับด้วยกันเลยนี่นะครับก็จะเป็นนำ4นะครับไปบวกกับหลักแสน4ก็คือเลขคงที่นะฮะต้องไปบวกทุกๆงวด4บวกกับ3นะครับก็จะเป็น7เพิ่มแต้มนะครับเนาะ7 8 9 0นะครับ5 6 7 8 9 0นะครับ5 6 7 8 9 0นะครับลองดูว่าจะ มาไหมนะครับว่าจะยังกลับเข้ามาไหมนะครับเป็นชุดตรงๆนะครับสูตรนี้เป็นสูตรตรงๆเนาะ นะครับก็ถือว่า4นี่4ก็ยังมาในหลักหน่วย3ก็ยังมาในหลักหน่วยอยู่เนาะนะครับเป็นชุดตรงๆลองซื้อไปตรงๆจับไปตรงๆดูนะฮะ5 7 5 8 5 9 5 0 6 7 6 8 6 9 6 0หรือชอบ6ก็อาจจะเน้นไปแค่4คู่นะครับเนาะก็ขอให้โชคดีขอให้กลับเข้ามาเข้าอีกแล้วกันนะครับสูตรนี้ ต่อไปเป็นสูตรเล็กวิ่งตัวเดียวนะครับเนาะ สูตรเล็กวิ่งตัวเดียว5 4 5 4 7 3เนาะ มันก็ยังมาอยู่เนาะเนี่ย3เนี่ยแต่มันไปเป็น6ตัวข้างหน้าตรงนี้นะครับงวดนี้ก็ขอให้กลับเข้ามาแล้วกันนะครับสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับก็ขั้นตอนสูตรผลในงวดที่แล้วนะครับ3 0 5 4 5 4นี่ออกบ่อยนะครับเนาะ7 3นะครับ ก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสน หลักแสนคูณด้วยเลขคงที่5นะครับหลักพันคูณด้วยเลขคงที่2ร้อยจะคูณด้วยเลขคงที่9นะครับ3 5เป็น15เนาะ5 2เป็น10นะครับ4 9 4คูณ9นะครับก็จะได้นะในที่ใน36เด้อ จะบวกกันนะครับ5บวกกับ0ได้5 5บวกกับ6เป็น1นะครับมาแล้วครับ1วิ่ง1ให้1มาคุ้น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 1นะครับ นี่นะให้1มักจะมา2จำได้แล้วนะครับเนาะแมนบ่ครับแมนบ่ล่ะ <laughs> เนาะใช่ไหมครับเนาะ หลงลืมกันนะครับเนี่ยวันที่20เพราะว่านะครับครั้งก่อนๆเนี่ยที่ให้1มาเนี่ยมันมักจะมาในเด่น2นะครับงวดนั้นนะครับที่ผมบอกว่ามันจะมา2ก็มา2จริงๆด้วยงวดนี้เนี่ยมา2นะครับเนี่ย เอาไม่ใช่เนี่ยตรงงวดนี้นะครับเนาะเนี่ย มันมักจะมีเด่น2นะครับเนาะเนี่ยให้1เนี่ยไม่มามา2ให้1ไม่มามา2กับ0เนี่ยอาจเป็นเลขใกล้เคียงให้1มาเนี่ยมา2เนี่ย แสดงว่าในงวดนี้นะครับจะเด่น2นะครับนี่ ถ้า1ไม่มาเพิ่มแต้มไปเป็น2นะครับหรือลดแต้มมาเป็น0เนี่ยมันจะมี0 1 2เนี่ย ก็ให้มาแล้วกันนะครับเพราะว่างวดที่แล้วหลุดนะครับเนาะ ฟาวนะครับงวดที่แล้วไปออกข้างหน้านะครับเนาะ นี่แหละนะครับ0 1 2นะครับนะที่สูตรให้ก็คือเป็น1นะครับ จากสถิติก็คือมันน่าจะมา2นะครับอ่ะมาดูในสูตร3ตัวนะครับเนาะสูตร3ตัว สูตร3ตัวในงวดที่แล้วนะครับออกไป3 0 5 4 7 3นะครับก็ตัวตำแหน่งตรงเนี้ยมันก็ยังมาในเลขเด่นอยู่เนาะ เนี่ย2ตัวเนี่ยเด่น2ตัวมา1ตัวเนี่ยนะครับ มาดูสูตรนะครับมาดูสูตร สูตรยาวๆเลยเนาะนะครับจนหมดกระดาษเปลี่ยนแผ่นใหม่ละนะครับเนาะ อ่ะ ดูไปเรื่อยๆนะครับสูตรนี้ถ้าไม่เข้างวดนี้นี่ก็เดี๋ยวต้องมีสูตร3ตัวเพิ่มมาอีกนะครับเนาะอ่ะ3 0 5 4 7 3 3 0 5 4 7 3 3 0 5 4 7 3นะครับ สูตรใช้ไปนานๆนี่มันเคลื่อนหรือเปล่าเนี่ยเนาะ เกี่ยวกันไหมเนี่ยนะครับหาในหลักร้อยนะครับเราจะนำในหลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่9หลัก พันคูณด้วยเลขคงที่2หลักหน่วยนี้จะคูณด้วยเลขคงที่8นะครับเนาะ0คูณอะไรได้0นะครับ5 2เป็น10เนาะ3 8นะครับ8 3เป็น24นะครับ24 24จะบวกกันนะครับ0ตัด0เหลือ4นะครับได้4ในหลักร้อย ต่อมาในหลักหมื่นนะครับเราก็หลัก10นี่เราจะนำหลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่2หลัก10คูณด้วย2นะครับ0คูณอะไรได้0นะครับ7 2เป็น14จับบวกกันได้4 4 4ยิบเบิร์นบ่เนาะนะครับส่วนในหลักหน่วยนะครับเนาะสูตรนี้ก็ถือว่ายังมาในตัวเด่นอยู่เนาะในงวดที่แล้วนะครับ คูณ3นะครับในหลักพันนะครับแล้วก็หลัก10นี่จะคูณด้วยเลขคงที่2แค่นี้เลยนะฮะ5 3เป็น15นะครับ7 2เป็น14จับบวกกันได้9นะครับเพิ่มแต้มเนาะเป็น0นะครับเนาะก็จะได้นะครับ ใน3ตัว นะ2ชุดหลักร้อยนะครับก็จะเป็น4 4หลัก10ก็ได้4หลักหน่วยก็ได้9กับ0นะครับก็จะเป็น4 4 9 4 4 0ลองดูนะครับลองนำไปจับนะครับตัดซื้อ2ตัวก็ได้นะครับเนาะ ก็ขอให้มาแล้วกันนะครับสรุปโดยรวมเลยนะครับทั้ง3สูตรนะครับ ทั้ง3สูตรให้เลขไหนมาบ้าง สูตร3ตัว สูตรเลขวิ่งตัวเดียว นะครับ แล้วก็ สูตร2ตัวนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณากันได้เด้อนะครับเนาะ แคปหน้าจอกันไปนะครับ เลขวิ่งตัวเดียวก็1นะครับถ้า1ไม่มาก็เป็น2นั่นแหละนะครับเนาะส่วนสูตร2ตัวสูตร3ตัวนะครับ ก็มีเด่น9เนาะเหมือนกันเลยนะฮะ โอเคนะครับเนาะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยเรานะครับเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ